โดนอะไรเข้าไปวะเนี่ย ไปเลยเว้ย ขาดแรงเลย สวัสดีครับนาผมkorn 789 ล่าFISHING ครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สะพานป้าตู่โฮมสเตย์ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับ ไม่ได้ไปไหนก็เลยลองมา ตกปลาหาข้อดูตาม สะพาน ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมครับ แต่ต้องมาลองหาดู แต่ น้ำที่นี่ก็ลงก็แบบ ลงแบบเอื่อยๆครับ ลงสุดก็4 ทุ่ม ตอนนี้ก็ มันก็น้ำลงไหลไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับเดี๋ยวไปเจอกัน นี่ครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็ คลื่นไม่ค่อยแรงครับลมไม่ค่อยแรงก็ตะกั่ว15 กรัม ตัวเบรกก็ 0.7 สาย นี่ก็8 ปอนด์ ตัวนี้ก็8 ปอนด์ สายหน้านี่ก็8 ปอนด์ ตัวนี้ก็8 ปอนด์ ลองหาตัวดูกันครับ ไม่รู้จะมีตัวโดนไหม น้ำมันไหลเอื่อยๆ เอา B1 เลยครับหนอนยาง B1 ลองดู แต่นี่มีครับมีเจอฝูง มีฝูงปลา น่าจะเป็นข้างเหลืองครับข้างไอ้หางครับข้างล่าง นี่ฝูงใหญ่อยู่แต่ไม่รู้ว่ามันจะกัดไหมลองข้อดูก่อนครับ เจอฝูงแบบนี้ ถ้ากัดนี้ มีรู้เรื่องเลยครับ มีเดือดแน่ครับถ้ากัด ตรงนี้ผมมัดไว้ก็ประมาณ เมตรหนึ่งครับ อากาศดีครับวันนี้ แดดมันก็ร้อนลมโชยๆเย็นๆสบายๆ นี่ครับเจอฝูงอยู่ข้างล่างนี่ครับ พอเจอฝูงอย่างนี้เราก็ โยนไปข้างหน้าครับอย่าโยนลงใกล้ๆนะตกใจโยนไปข้างหน้าแล้วค่อยเข้ามาหา ลองดูว่าจะมีตัวก็จะกัดนะ แล้วตกใจครับ โอ้ นี่ครับตัวแรก ตัวเล็กๆนี้ก็ น่าจะปล่อยครับ อันนี้ผมไม่รู้ครับ <laughs> ว่ามันคือปลาอะไร นี่ครับ ปล่อยครับ นู่นเลยครับข้างนอกเลย ใต้สะพานไม่เอาเลยครับ นู่นเลยข้างนอกเลย หลังเขียว อะไรวะวิ่งปลึดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยเขียวไม่ว่า โดนอะไรเข้าไปวะเนี่ย ไปเลยเว้ย ลากแรงเลย
ดูเพื่อนผมทำให้สิ มันจะตกอะไรได้ <laughs> แค่เชือกก็ยาวเป็นหลักกิโลแล้วเนี่ย